วัยชราอย่าแต่งงานใหม่ ถ้าคุณไม่รู้ความจริงข้อนี้ หลายคนอาจคาดหวังว่าเมื่อแก่ตัวลง การแต่งงานใหม่จะนำความสุขและเติมเต็มชีวิตที่ขาดหายไป แต่ความจริงบางด้านที่คุณควรพิจารณาก่อนตัดสินใจแต่งงานใหม่ อาจทำให้คุณต้องคิดอีกครั้ง เรื่องราวของรพินและดาริน รพินเป็นชายวัยเกษียณที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในบ้านเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติ เขารักการปลูกผักและดูแลสวนของเขาเอง รพินเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตเรียบง่ายและพอเพียง แต่เมื่อภรรยาของเขาเสียชีวิต เขารู้สึกเหงา และอยากมีเพื่อนร่วมชีวิตใหม่ ดารินเป็นหญิงสูงวัย สดใส ร่าเริง ที่มักจะเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมอยู่บ่อยๆ เธอเป็นคนที่รักการทำอาหาร และมักจะจัดมื้ออาหารพิเศษให้เพื่อนๆ ได้ลิ้มลองกัน เมื่อเธอได้พบกับรพินในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง พวกเขาเริ่มสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่รพินจะตัดสินใจแต่งงานใหม่กับดาริน เขาต้องพิจารณาความจริงบางประการที่อาจส่งผลต่อชีวิตของเขา ความจริงที่ควรพิจารณาก่อนแต่งงานใหม่ การแต่งงานใหม่อาจนำมาซึ่งภาระทางการเงินที่ไม่คาดคิด เช่น ค่าใช้จ่ายในการจัดพิธีแต่งงาน ค่าใช้จ่ายในการดูแลบ้านสองหลัง หรือค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพของคู่สมรสใหม่ การจัดการการเงินอย่างรอบคอบ และการพูดคุยกันอย่างเปิดเผย เป็นสิ่งที่จำเป็น การแต่งงานใหม่ อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับลูกหลาน หรือครอบครัวเดิม การเปิดใจพูดคุย และทำความเข้าใจซึ่งกันและกันจะช่วยลดความตึงเครียดและความสัมพันธ์ได้ดี การปรับตัวการใช้ชีวิตร่วมกัน การเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ อาจต้องการการปรับตัวในด้านการใช้ชีวิต ความคิดเห็นส่วนตัว และการแก้ปัญหาต่างๆ การเปิดใจ รับฟัง และการประนีประนอม จะช่วยให้การใช้ชีวิตร่วมกันเป็นไปได้ด้วยดี รพินตัดสินใจ ที่จะใช้เวลาเรียนรู้และทำความเข้าใจกับชีวิตของดารินให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่น การแต่งงานใหม่ เขาตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีคู่สมรสใหม่ แต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจและการยอมรับซึ่งกันและกัน การแต่งงานใหม่ในวัยสูงอายุนำมาซึ่งความสุขและความสมหวัง แต่คุณควรพิจารณาความจริงบางประการก่อนตัดสินใจ หากคุณและคู่ของคุณสามารถเข้าใจและยอมรับกันได้ ความสุขที่แท้จริงจะตามมาอย่างแน่นอน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ